หน้าหนาวลมแรงระวังยอดหัก ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับอ่า อ่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวแล้วนะครับซึ่งอุณหภูมิมันลดลงเยอะแล้วนะครับ ซึ่งไอ้ช่วงหน้าหนาวเนี่ยลมก็ค่อนข้างแรงด้วยนะอย่างในแปลงผมนะครับอ่าสังเกตดูได้นะครับลมอันนี้คือเบาลงแล้วนะ ตอนเช้าๆนะครับลมมันจะแรงมากนะครับลมมันจะแรงมาก คือ อ่าช่วงนี้นะครับทุเรียนในแปลงผมก็เริ่มแตกยอดอ่อนเยอะด้วยนะครับเริ่มแตกยอดอ่อนเยอะด้วยแล้วลมมันก็แรงด้วยนะครับเพราะฉะนั้น มันก็อาจจะทำให้ยอดทุเรียนของเราเนี่ยหักหรือแตกหรือฉีกได้นะซึ่งเป็นประสบการณ์จากปีก่อนนะครับของผมก็มีเจอนะครับคือยอดอ่อนเนี่ยอย่างอ่อนๆอย่างนี้นะครับอ่อนๆอย่างเงี้ยเจอลมนี่หัก หักไปเลยนะครับหักพับไปเลยนะอ่าเพราะลมมันแรงนะครับอ่าขนาดในแปลงผมมีต้นกล้วยช่วยบังลมนะครับช่วยบังลมบ้างแล้วนะครับแต่ ช่วงหน้าหนาวนะครับมันเป็นช่วงที่ลมจัดนะครับมีลมทุกวันนะครับ ลมแรงตลอดนะครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้องช่วย พยุงค้ำพยุงเขานะครับ ในกรณีที่เป็นกิ่งข้างนะครับที่เราปลูกด้วยต้นพันธุ์กิ่งข้าง โดยส่วนใหญ่แล้ว กิ่งที่ยอดอ่อนของเขาจะออกมาเนี่ยจะไม่ตั้งตรงนะครับ อาจจะไม่ตั้งตรงอยู่แล้วนะครับเขาจะมีลักษณะโค้งงอนะเพราะกิ่งเขาเนี่ยจะมีแค่ด้านซ้ายและด้านขวาเท่านั้นนะครับด้านซ้ายและด้านขวาเท่านั้นซึ่งเป็นลักษณะของทุเรียน กิ่งข้างอยู่แล้วนะซึ่งไอตัวกิ่งข้างนี่แหละครับที่จะเจอปัญหานะ ยอดหักยอดแตกยอดฉีกนะครับ ในช่วงหน้าหนาวที่ลมแรงนั่นเองนะครับอ่า คือที่ผมเจอมานะครับคืออ่าบางต้นเนี่ยฉีกเลยนะครับฉีกตรงกิ่งเนี้ยฉีกแตกลงไปเลยนะ อ่าอย่างนั้นก็คือต้องตัดสถานเดียวนะครับถ้าเขาเป็นแผลนี่คือต้องตัดสถานเดียวนะแต่ผมเคยลองอยู่ต้นหนึ่งนะครับที่อ่ายอดมันหักแต่ว่ามันยังไม่ได้ขาดนะผมก็เอาไม้ดามเขาไว้นะครับเป็นการทดลองนะสุดท้ายแล้วเขาก็สมานแผลของเขาได้นะแต่ว่ารู้สึกว่ายอดอ่ะจะเจริญเติบโตได้ช้านะครับเพราะฉะนั้นถ้าเจออาการยอดหักยอดพับหรือมันมีฉีกมีแตกนะครับตัดทิ้งจะดีกว่านะจากที่ผมทดลองมานะครับอ่าก็มาเตือนนะครับมาเตือนช่วงหน้าหนาวนี้นะครับที่ ในแปลงของท่านถ้ามีการแตกยอดอ่อนเนี่ยก็ควรที่จะช่วยพยุงเขาไว้บ้างนะคือประมาณนี้นะครับผมก็จะทำไว้ประมาณนี้นะคือช่วยพยุงลำต้นเขาไว้นะครับผมไม่ได้ผูกแน่นนะคือเขาสามารถโยกได้นั่นเองนะเขาจะเขาจะโยกได้นะแต่ว่าก็คือหลักๆคือไม่ให้ยอดเขา โดนลมตี ไปตีมาเยอะนั่นเองนะครับซึ่งอย่างที่พูดไปนะกิ่งข้างโดยลักษณะส่วนใหญ่แล้วคือเขาจะแตกยอดออกมาเนี่ยเขาจะมีลักษณะโค้งงออยู่แล้วนะครับต่างจากกิ่งกระโดงนะอ่าเดี๋ยวไปดูต้นนู้นครับที่เป็นกิ่งกระโดง กิ่งกระโดงนะครับ การแตกยอดเอ่อทรงพุ่ม มันก็จะสวยงามนะอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปนะครับถ้าท่านอยากได้ทรงทุเรียนที่สวยงามตั้งแต่ท่านเริ่มปลูกนะให้แนะนำให้ปลูกกิ่งกระโดงนะครับกิ่งกระโดงกิ่งกระโดงเขาจะลักษณะก็คือ กิ่งเขาจะเวียนรอบต้นตั้งแต่ต้นเล็กๆเลยนะครับแล้วก็การแตกยอดออกมานะครับมันค่อนข้างที่จะตั้ง ตรงแล้วก็นิ่งได้ดีนะครับกว่ากิ่งข้างนะคือยอดเขาจะพุ่งตรงขึ้นไปนะครับ จะไม่มีโค้งงอเหมือนเหมือนกิ่งข้างนะอ่าอันนี้เป็นลักษณะข้อดีของไอตัวกิ่งกระโดงนะครับแต่การเจริญเติบโตผมว่าไม่ต่างกันนะไม่ต่างกันนะครับระหว่างกิ่งข้างกับกิ่งกระโดงกิ่งกระโดงผมมองว่ากิ่งกระโดงอาจจะ โตเร็วกว่าสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่าการยืดยอดเนี่ยกิ่งกระโดงจะยืดได้ยาวกว่านะอาจจะมีอาจจะมีส่วนมาจากเรื่องความโค้งงอของยอดด้วยนะครับเมื่ออยอดเขาโค้งงอเกินไปเนี่ยต้นทุเรียนเขาก็จะกลัวว่ายอดเขาจะหักนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะ ได้ไม่สูงมากไม่เหมือนกับกิ่งกระโดงนั่นเองนะครับก็ถ้าเป็นกิ่งกระโดงอย่างนี้นะครับผมก็ไม่ได้ค้ำยันนะผมก็ไม่ได้ค้ำยันนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับในแปลงผมมันมีกล้วยช่วยบังลมอยู่ด้วยแล้วนะครับแต่ถ้าในแปลงของท่านนะครับโล่งๆแล้วลมมันจัดนะครับ ถึงเป็นกิ่งกระโดงท่านก็ควรที่จะ ปักหลักเพื่อค้ำยันนะอ่ะทีนี้เดี๋ยวพามาชมวิธีการปักหลักของผมนะครับ สำหรับการค้ำยันต้นนะคือ ผมจะไม่ได้ปัก ลงไปตรง ใกล้โคนนะครับผมจะไม่ได้ปักใกล้โคนผมจะปักเอียงๆสักหน่อยนะครับมาดูครับ อ่ามาชมต้นนี้นะครับ คือผมจะเลือก ผมจะเลือกช่วงที่กิ่งเขาน้อยนะครับผมจะเลือกอย่างเห็นไหมครับต้นนี้มันจะมีกิ่งใหญ่ออกไปด้านนู้นนะครับแสดงว่ารากด้านนู้นนะเขาอาจจะเยอะนะส่วนด้านนี้ที่ผมปักไม้เนี่ยสังเกตดูว่าจะไม่มีกิ่งใหญ่ออกมาเลยนะครับจะไม่มีกิ่งใหญ่ออกมาเลยผมก็เลยเลือกปักไม้ฝั่งนี้นะฝั่งที่มันไม่มีกิ่งใหญ่นะครับ เราอย่าไปปักฝั่งที่มัน เป็นกิ่งใหญ่นะมันอาจจะโดน ทำให้รากเราขาดไปได้นะเพราะฉะนั้นผมจะเลือก ฝั่งที่ไม่มีกิ่งใหญ่นะครับออกมานะก็คือโซนฝั่งนี้นะครับก็ปักออกมาห่างๆหน่อยนะครับห่างๆรัศมีโคนต้นหน่อยนะผมไม่ได้ปัก ใกล้กับโคนต้นนะแต่ถ้าท่านปลูกใหม่ๆนะครับ สมมุติว่าท่านลงปลูกแล้วท่าน ปักไม้ไว้ใกล้กับโคนต้นเลยตั้งแต่ต้นอย่างนั้นมันก็จะดีนะครับพอท่าน ต้นท่านโตขึ้นนะครับท่านก็เปลี่ยนขนาดไม้เอานะอ่าอย่างนั้นอาจจะดีกว่านะครับคือปักไว้ตั้งแต่เริ่มเลยแต่ของผมเนี่ยผมไม่ได้ปักไว้ตั้งแต่ตอนที่เริ่มปลูกนะเพราะฉะนั้นไอ้ระบบรากมันก็แผ่ขยายออกไปแล้วนะครับมันก็เลยไม่มีพื้นที่ที่จะเราจะไปปักไม้ไว้นะครับถ้าในแปลงของท่านนะครับเจอว่าช่วงหน้าหนาวมันลมแรงอ่ะท่านก็ควรที่จะปักตั้งแต่ต้นเล็กๆเลยนะปักไว้ก่อนเลยนะครับเพื่ออ จองพื้นที่ หลักไว้ก่อนนะครับไม่ให้รากเขาขยายมาหานั่นเองนะอย่างนี้ผมไม่ได้ปักไว้ตั้งแต่ต้นนะผมก็เลยเลือกต้องเลือกพื้นที่ในการปักนะครับแล้วก็เราแค่พยุงยอดเขาไว้นะครับเราไม่ได้ผูกเขาแน่นนะเขาสามารถโยกได้นะโยกได้บ้างนะครับอันนี้เชือกก็ใช้เชือกกล้วยนะเพราะว่าในสวนผมกล้วยเยอะนะครับผมก็ใช้เชือกกล้วยเอานะครับอ่าอย่างนี้นะครับก็คือช่วยพยุงเขานะครับจากที่ผมสังเกตดูนะถ้าเป็นต้นกิ่งข้างแล้วเรามีการพยุง ยอดเขาอย่างนี้นะครับเขาสามารถแตกยอดได้ยาวขึ้นนะจากปกติกิ่งข้างนี่จะแตกยอดไม่ค่อยยาวเลยนะครับจะแตกสั้นๆนะแต่ถ้าเรามีการพยุงเขาไว้อย่างนี้นะครับเขาจะสามารถยืดยอดได้ยาวขึ้นนะอันนี้เป็นเป็นประสบการณ์จากจากตัวผมเองนะครับที่ผมทำอยู่ในแปลงนะก็ วันนี้ก็จะมาเตือนนะครับเตือน สำหรับท่านที่ ปลูกทุเรียนในภาคอีสานนะครับแล้วก็เจอ สภาวะลมแรงนะครับก็ให้ ช่วยพยุงต้นทุเรียนของท่านด้วยนะมิฉะนั้นแล้ว ถ้ายอดมันแตกยอดมันหักยอดมันฉีกนะครับมันก็จะเสียเวลาในการเจริญเติบโตของเขานะครับต้นเขาก็อาจจะชะงักได้นะ โอเคนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ